คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ เจ้าสาวสูตรแซ่บ เขียนโดยแพรพัฒสอนภาคเสียงโดยสวนี
จากชีวิตคนธรรมดาที่มันโดดเดี่ยว
ตอนที่30น้ำเย็นๆสาดโครมเข้าใส่หน้าแรงๆทำให้ประกายแพรรู้สึกตัวตื่น แม้จะยังปวดหนึ่มที่ศีรษะหากหล่อนก็พยายามปรือตาขึ้นมองคนสาด ดวงตากลมโตเบิกขึ้นพร้อมกับแพขนตากระพริบที ความแสบแล่นเข้าไปในโพรงจมูกปากและคอจนสำลักเสียงดัง หญิงสาวพบว่าตัวเองถูกมัดติดกับขาเตียงนอนด้วยเชือกแน่นเหนียว ไม่ไกลจากหล่อนคือนายแพทย์วราวุธนอนฟุบหน้านิ่ง มือและขาถูกมัดไว้แน่น คงมีเพียงเจ้าสัวเจียงนั่นละที่ไม่ถูกพันธนาการด้วยเชือกแน่นเหนียว เพราะลำพังเจ้าสัวเจียงเองคงหนีไปไหนไม่รอด และยิ่งมีชายหน้าเหี้ยมสวมเสื้อและกางเกงสีดำยืนคุมเชิงอยู่ภายในห้องนี้ถึง2 คนด้วยแล้ว หากไม่มีวิชาอาคมล่องหนได้ คงยากจะออกจากห้องนอนห้องนี้
พวกแกตื่นได้แล้ว
ว่าแล้วหนึ่งในชายชุดดำก็ยกถังน้ำอีกใบสาดโครมไปยังนายแพทย์วราวุธนายแพทย์หนุ่มสำลักน้ำอยู่ครู่ก็ค่อยๆยกศีรษะขึ้นสะบัดแรงๆชายชุดดำอีกคนรีบยกถังน้ำมาเตรียมสาดใส่เจ้าสัวเจียงอีกคน เดี๋ยวนี่พวกแกจะทรมานแม้กระทั่งคนพิการเลยเหรอ คำถามของประกายแพร ทำให้นายแพทย์หนุ่มชะงัก และทำให้เขามองเห็นว่าประกายแพรนั่งอยู่ข้างหลังเขา
พวกแกจับพวกเรามาทำไม
สิ้นคำถามห้วนๆของนายแพทย์หนุ่ม ประตูบานหนาหนักก็ค่อยๆเปิดออกช้าๆ พร้อมกับร่างของคุณเพ็ญแขก้าวเข้ามา ตื่นสิเจ้าสัวฉันบอกให้ตื่นไง คุณเพ็ญแขปราดเข้ามาคว้าคอเสื้อของเขาไว้ มืออีกข้างเขย่าร่างนั้นแรงๆอย่างไร้ความปราณี ประมุขแห่งจรูญพานิชกุลค่อยๆปรือตาขึ้นมองภาพตรงหน้า แล้วก็ต้องเบิกตากว้างเมื่อรู้แน่ว่าตัวเองตกอยู่ในอุ้งมือของคุณโฉมอนงและยิ่งเบิกตากว้างขึ้นดวงหน้าซีดขาวอย่างคาดไม่ถึงเมื่อเห็นว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาคือคนที่เขาคิดมาตลอดว่าหล่อนเป็นคนดีและไม่มีวันจะคิดร้ายกับใครในจรูญพานิชกุลได้
คุณสาม
ใช่ ฉันเอง ทำไมเจ้าสัวทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ตกใจมากเหรอ คุณเพ็ญแขเอ่ยถามเสียงสูง ดวงตาฉายแววเหี้ยมเกรียม ดวงหน้าที่เคยงดงาม ดูมีเมตตา บัดนี้บิดเบี้ยว ผิดแผกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มือทั้งสองเคลื่อนมาขยุ้มคอเจ้าสัวเจียง จิกเล็บยาวลงกับผิวเนื้อของคนไม่มีทางสู้เต็มแรง จนเลือดซึมออกมา
ทำไม
เจ้าสัวเจียงเค้นคำถามลอดไรฟันออกมาอย่างยากเย็น ดวงหน้าเหยเก ดวงตาทั้งคู่ฉายชัดถึงความเจ็บปวด ร่างทั้งร่างบิดเกร็งจากความสะเทือนใจ ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอเจ้าสัว แกจำไม่ได้จริงๆหรอว่า แกทำอะไรไว้กับฉัน คุณเพ็ญแขคำราม มือทั้งสองเกร็งแน่น เรี่ยวแรงจากโทสะพาให้ศีรษะของเจ้าสัวยกขึ้นตามแรงมือนั้น คุณน้าสาม เสียงเรียกของประกายแพรไม่ได้ทำให้คุณเพ็ญแขยอมรามือจากลำคอของเจ้าสัวเจียงเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้เป็นเรื่องของฉันกับเจ้าสัว แกไม่ต้องมาแส่ คุณเพ็ญแขหันมามองประกายแพรด้วยดวงตาวาวโรจน์ราวกับมีประกายเพลิงลุกโชนอยู่ในนั้น ถ้าแกจำไม่ได้ ฉันจะทบทวนความจำให้แกเอง ว่าพลางปล่อยมือจากลำคอเขาทำให้ศีรษะของเขากระแทกพื้นโดยแรงท่ามกลางเสียงหัวเราะแหลมบาดแก้วหูของผู้กระทำ แกจำผู้ชายคนหนึ่งที่มาร้องเรียกฉันอยู่หน้าคฤหาสน์ตอนฉันมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆได้ไหม เจ้าสัวเจียงนิ่งนึกเพียงครู่ ภาพของนายเทียน ชายหนุ่มหน้าตาบ้านๆ แต่งตัวแสนธรรมดาด้วยเสื้อผ้าราคาถูก ยืนเกาะประตูเหล็กดัดก็ผ่านเข้ามาฉายชัดในห้วงคำนึง คุณเพ็ญแขมองออกไปนอกหน้าต่างห้องนอน ซึ่งสามารถมองเห็นบริเวณหน้าบ้านได้อย่างชัดเจนผ่านม่านน้ำตา ผิวแก้มนวลยังคงเปื้อนคราบน้ำตา และเห็นชายร่างผอมสูง สวมเสื้อผ้าสีหม่นเดินช้าๆ มาหยุดอยู่หน้าประตูรั้วเหล็กโปร่งนิ่งนาน จากระยะที่หล่อนยืนเกาะขอบหน้าต่างมองไป และเห็นดวงหน้าเลือนลางและเสื้อผ้าขนตาที่เขาสวมอยู่เท่านั้น แต่กระนั้นหญิงสาววัย20ก็จำได้ดีว่าคือเทียน ชายหนุ่มคนรักของหล่อน แม้ว่าเทียนจะเป็นแค่ลูกจ้างในโรงสีของพ่อ และฐานะทางบ้านก็ยากจน แต่ความเป็นคนขยันขันแข็ง มีน้ำใจ ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นนิจของเขา ก็ทำให้พ่อของหล่อนเมตตาเขาเหมือนลูกหลานคนหนึ่ง แม้เมื่อเขาหาญกล้าเด็ดดอกฟ้า รักหล่อนซึ่งเป็นถึงลูกสาวคนเดียวของเจ้าของโรงสี พ่อก็ไม่ได้ขัดขวางแต่ประการใด เพียงแต่ยื่นข้อเสนอว่าให้เขาหาเงิน 50,000 บาทมาสู่ขอหล่อนตามประเพณี ซึ่งเขาก็สู้อุตส่าห์หางานทำ เก็บหอมรอมริบจนได้เงินถึง 25,000 บาทแล้ว หากทว่าทุกอย่างกลับไม่ได้ง่ายดายเช่นนั้น เมื่อวันหนึ่ง โรงสีของบิดาหล่อนถูกไฟไหม้ และหล่อนได้รับรู้ว่าโรงสีติดจำนองกับทางธนาคาร และนายทุนที่เข้ามาซื้อที่ดินผืนนั้นไว้ก็คือเจ้าสัวเจียง ก่อนที่เจ้าสัวจะยื่นข้อเสนอให้บิดาหล่อน ยกหล่อนให้กับเจ้าสัวเจียง เพื่อแลกกับที่ดินผืนนั้น และโรงสีแห่งใหม่ บิดาหล่อนไม่มีทางเลือก จึงจำต้องยกหล่อนให้เป็นภรรยาคนที่สามของเจ้าสัวเจียง แทนที่จะยกให้เทียนดังที่ตกลงกันไว้ ไม่กี่วันหลังจากนั้น คุณเพ็ญแขก็ถูกรับตัวเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์จรูญพานิชกุล เพื่อรอคอยฤกษ์แต่งงาน สิ่งที่เทียนทำได้จึงเป็นการมายืนเกาะลูกกรงรั้วเหล็กโปร่ง เพื่อเฝ้ามองดอกฟ้าที่เขาทำได้เพียงเชยชม แต่ไม่อาจเอื้อมคว้ามาครอบครองเอาไว้ในหัวใจได้
คุณเพน คุณเพน
เสียงเรียกดังมาจากหน้าประตูรั้วเหมือนเช่นทุกเช้าเย็น ดังมาจากหน้าประตูรั้ว เรียกน้ำตาหล่อนให้รินไหลอีกระลอก ด้วยความสงสารชายคนรักจับใจ
มีใครอยู่บ้าง ผมอยากขอเจอหน้าคุณเพนสักนาทีจะได้ไหมครับ
ชายหนุ่มยังคงร้องเรียกหาใครสักคนที่จะช่วยพายอดดวงใจมาหาเขาอยู่เช่นนั้น
พบไม่ได้ เจ้าสัวสั่งไว้ กลับไปได้แล้วไป ไป ชิวชิว
คนขับรถสูงวัยตวาดไล่ ราวกับว่าชายคนรักของหล่อนไม่ใช่คนกระนั้น หากเทียนกลับยังคงยืนนิ่งเหมือนไม่สะท้านสะเทือนต่อคำตวาดไล่เลยแม้แต่น้อย
มึงจะไม่ไปจริงๆเหรอไอ้เทียน
น้ำเสียงกร้าวกระด้างดังขึ้น พร้อมกับเจ้าสัวเจียงก้าวออกมาจากภายในคฤหาสน์ ตามด้วยคนรับใช้วัยฉกรรจ์อีกสองสามคน ช่วยกันยกหม้อน้ำเดือดปุดที่เพิ่งยกลงจากเตาก้าวเข้าหาเทียน
เอาน้ำร้อนสาดไล่มัน ดูสิว่ามันจะยังกล้ามาที่นี่อีกไหม
สิ้นคำสั่งเจ้าสัวเจียง คนรับใช้วัยฉกรรจ์ก็ตักน้ำร้อนสาดใส่ร่างของเทียนอย่างไม่ปราณี อย่านะ อย่าทำเขาอย่า คุณเพ็ญแขร้องเสียงลั่น น้ำตาไหลพรากอาบสองแก้ม ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านตามแรงสะอื้น แต่ก็ไม่อาจหยุดการกระทำอันป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรมของคนใจดำลงไปได้เลย มีใครอยู่ข้างนอกบ้าง ช่วยห้ามเจ้าสัวเทวาอย่าทำร้ายเทียนอีกเลย หล่อนวอนขอ และคนที่เข้าไปห้ามปรามการกระทำของเจ้าสัวก็คือคุณพกามาศหยุดนะ ทำไมต้องทำร้ายกันถึงขนาดนี้ด้วยคะ ว่ายังไงคะคุณพี่ เขาก็เป็นคนเหมือนกับพวกเรานะคะ
ช่วยไม่ได้ ก็ใครใช้ให้มันอยากมาแหกปากร้องเรียกว่าที่เมียฉันทำไม
เจ้าสัวเจียงเกรี้ยวกราดราวกับพายุ ยิ่งเห็นว่าเนื้อตัวเทียนเต็มไปด้วยแผลผุพอง เขาก็ยิ่งสาสมใจ
นี่กูเห็นแก่เมียกูหรอกนะ ถ้ามึงยังกล้ามาที่นี่อีกแล้วก็ กูจะจัดการกับมึงให้หนักยิ่งกว่านี้
เจ้าสัวเจียงประกาศกร้าว ดวงตาวาวโรดคู่นั้นบอกให้เทียนรู้ว่า เจ้าสัวไม่เพียงแต่ขู่ให้เขาหวาดกลัวเท่านั้น แต่ด้วยความรักที่มีต่อดอกฟ้า เทียนจึงกลับมาอีกครั้งในเช้าวันต่อมา ทั้งที่บาดแผลผุพองอักเสบจนเขาจับไข้ ลำพังจะเดินก็แทบไม่มีเรี่ยวแรงทรงกายอยู่แล้ว
มึงมาทำไมอีก
เจ้าสัวเจียงตวาดลั่น เมื่อออกมาพบเขาที่หน้าบ้าน พร้อมด้วยคนรับใช้วัยฉกรรจ์
ผมต้องการพบคุณเพนเป็นครั้งสุดท้ายครับเจ้าสัว ขอให้ผมได้ร่ำลาเธอ ก่อนที่เธอจะแต่งงานในวันพรุ่งนี้เถอะนะครับ มึงอยากพบเพนแขมากนักใช่ไหม ได้ ถ้ามึงทนมือทนตีนคนของกูได้ กูจะให้พบ
เจ้าสัวประกาศกร้าว แล้วหันมาพยักพเยิดให้บรรดาคนรับใช้วัยฉกรรจ์ เพียงครู่ร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลอยู่แล้วก็ถูกรุมทำร้ายด้วยสหบาทา จนร่างทั้งร่างเต็มไปด้วยบาดแผลหน้าตาบวมช้ำจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้แต่แทนที่เจ้าสัวเจียงจะอนุญาตให้เขาพบหญิงคนรักอย่างที่พูดเอาไว้แต่แรก เจ้าสัวกลับตีสีหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กูเปลี่ยนใจแล้ว อย่างไร กูก็จะไม่ยอมให้มึงได้เจอเพนแขอีก มึงรักเพนแขมากใช่ไหม กูจะชี้ทางสว่างให้มึงก็ได้ ทางเดียวที่มึงจะได้เจอเพนแขก็คือ มึงต้องตายเป็นผีแล้วเท่านั้น จำไว้
งานแต่งงานและรับอนุภรรยาคนที่สอง หรือคุณสามของจรูญพานิชกุลถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สมเกียรติสมฐานะของเจ้าสัวเจียง ภายในงานถูกจัดให้มีการเลี้ยงโต๊ะจีนแขกเรือซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นครอบครัวนักธุรกิจเศรษฐีใหม่ลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนทั้งสิ้น และจัดให้มีการเชิดสิงโตเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่แล้วความวุ่นวายก็ก่อตัวขึ้นเมื่อชายหนุ่มหน้าตายับเยินผู้หนึ่งแฝงตัวเข้ามาในงานพร้อมกับคณะสิงโตที่ถูกจ้างมาแสดงในงานโดยไม่มีใครล่วงรู้สิงโตแต้จิ๋วกระโดดโลดเต้น ยักคิ้วหลิ่วตา กระดิกหนวดแลบลิ้นไปตามจังหวะรัวกลองและฉาบหากยังไม่ทันที่การแสดงจะจบลง ชายผู้หนึ่งก็เดินโซซัสโซเซเข้ามาในงานในสภาพที่เหลือเพียงเสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นตัวเดียวท่ามกลางความประหลาดใจของเจ้าภาพและแขกเรือ ที่เพิ่งจะเป็นสักขีพยานให้กับการไหว้ฟ้าดินและดื่มน้ำชาต่อหน้าบิดาฝ่ายเจ้าสาว
มีคนตีหัวอัวแล้วเอาหัวสิงโตอัวไป
ชายผู้นั้นเอ่ยดวงหน้าเหย่เก นิ้วมือที่กวาดไปยังชาวคณะสิงโตของเขาสั่นระริกด้วยความโกรธและอับอาย
นั่นมันอยู่ในหัวสิงโตสีเงิน
สิ้นคำพูดของเขา ชาวคณะสิงโตก็ต่างถอดหัว ถอดตัวสิงโตจากหน้าที่ของตน แล้วกรูเข้าไปถอดหัวสิงโต ทันทีที่หัวสิงโตสีเงินถูกเปิดออก ทุกคนในงานก็ได้ประจักษ์แก่สายตาว่า ชายหนุ่มหน้าตายับเยินผู้นั้นเข้ามาพบหญิงคนรักได้สำเร็จแล้ว หากยังไม่ทันที่ใครจะได้ทำอะไร คุณเพนแขก็โผล่เข้ากอดร่างชายคนรักเอาไว้ ท่ามกลางความตกตะลึงของแขกเรือที่ต่างมองหน้ากันและต่างงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่มีอะไรครับ ไอ้หมอนี่มันก็แค่คนบ้า ไอ้เชิดไอ้ชาย พามันออกไปทีไป
เจ้าสัวสั่งคนของเขาเสียงอ่อนก็จริง หากทว่ารอยแย้มยิ้มที่มุมปากนั้นกลับแฝงเร้นด้วยความเหี้ยมเกรียม จนคุณเพ็ญแขและเทียนใจหายวาบ ครู่ต่อมายอดดวงใจของคุณเพ็ญแขก็ถูกปลิดให้ปลิวไปด้วยน้ำมือของเจ้าสัวเจียง เทียนถูกพาไปรุมทำร้ายซ้ำด้วยสหบาทาที่ด้านหลังคฤหาสน์จนอาการปางตาย ก่อนจะถูกปล่อยตัวไป ทั้งที่บอบช้ำทั้งทางกายและหัวใจเกินจะทานทน ขณะที่เจ้าสาวของงานร่ำไห้ ดิ้นรนกระทั่งเป็นลมล้มพับ งานรับอนุภรรยาคนที่สองจึงเสร็จสิ้นลงเพียงเท่านั้น ตลอดบ่ายวันนั้น คุณเพ็ญแขยังคงนอนนิ่งอยู่บนเตียง ทั้งที่น้ำตาเอ่ออาบสองแก้มกำลังจะกลายเป็นสายเลือด โดยมีดารากรคอยดูแลตามคำสั่งของเจ้าสัวเจียง ขณะที่คุณพกามาศกลับไปที่ห้องของหล่อนแล้ว ด้วยไม่อาจทนเห็นภาพความโศกอาดูรตรงหน้าได้อีกต่อไป กระทั่งถึงฤกษ์ส่งตัวเข้าหอ คุณเพ็ญแขผู้มีเพียงร่างที่ไร้หัวใจ จึงถูกพาไปส่งยังห้องหอ เพื่อทำพิธีส่งตัวเข้าหอตามประเพณี
หักใจซะเถอะนะลูก ถือซะว่าทั้งลูกกับนายเทียนไม่มีวาสนาต่อกันเถอะ พ่อขอให้ลูกเป็นภรรยาที่ดีของเจ้าสัวนะลูกนะ ขอให้ปรนนิบัติท่านไปจนแก่จนเฒ่า เชื่อฟังคุณใหญ่กับคุณรองเธอให้มากนะลูก
คำอวยพรของบิดาไม่ได้เข้ามาอยู่ในหัวใจของหล่อนเลยแม้เพียงเศษเสี้ยวเดียว ด้วยในยามนี้ หัวใจของคุณเพ็ญแขมีเพียงความห่วงหาต่อชายหนุ่มคนรักเท่านั้น ทันทีที่ประตูบานหนาหนักของห้องหอปิดลง และภายในห้องมีเพียงหล่อนกับเจ้าสัวเจียง ร่างที่ไม่มีชีวิตจิตใจของหล่อน ก็ถูกอ้อมแขนแข็งแรงกอดแนบลงบนที่นอนหนานุ่ม พร้อมกับร่างหนาเคลื่อนลงมาทาบทับร่างแบบบางเอาไว้
ทำไม คิดถึงมันมากนักเหรอ
ค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ ฉันจะทำให้คุณสามลืมมันให้ได้
สิ้นคำพูดนั้น มือหนาก็เอื้อมไปปิดโคมไฟบนโต๊ะหัวเตียง ทันทีที่ความมืดคลี่คลุมไปทั่วทั้งห้อง ไฟปรารถนาก็ถูกจุดขึ้นมาแทนที่ แม้ว่าทุกสัมผัสจะดำเนินไปเพราะการบีบบังคับ และสัญชาตญาณ หากเจ้าสัวเจียงก็สาสมใจนัก ที่ได้ยัดเยียดความเป็นสามีตามสิทธิ์ที่ควรจะได้ ให้กับคนรักของผู้ชายที่เขาเกลียดชัง เข้ากระดูกดำ
นายเทียน
ประมุขแห่งจรูญพานิชกุลครางแผ่วในลำคอ ใช่ คนที่แกเสือกใส่ไล่ส่งเรากับหมูกับหมาไงล่ะ แล้วแกก็ให้ไอ้เรืองกับนางดารากรมาช่วยกันจับฉันไปขังไว้ในห้อง ไม่ให้ออกมาพบเขา พอถึงวันแต่งงานของแกกับฉัน เทียนมาหาฉัน พยายามจะเข้ามาในงานให้ได้ แต่แกกลับให้คนจับเขาโยนออกไปจากงาน ถ้าไม่ใช่เพราะแก เทียนก็คงไม่ต้องผูกคอตายหรอก สิ่งที่ฉันทำกับแก มันยังน้อยไป เมื่อเทียบกับสิ่งที่แกทำกับคนที่ฉันรัก ทำกับฉัน เช้าวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ของใครหลายคน แต่กลับเป็นเช้าแห่งความวิปโยคของหญิงสาววัย20ผู้ถูกย่ำยีทั้งทางกายและใจ เสียงกรีดร้องร่ำไห้ปิ่มจะขาดใจดังลั่นคฤหาสน์จรูญพานิชกุล หยาดน้ำตายังไม่ทันแห้งไปจากสองแก้ม มีอันต้องเอ่อรินอีกระลอกในทันทีที่คุณเพ็ญแขได้รับข่าวร้ายจากในเรืองว่า เทียนผูกคอตายกับขื่อในห้องนอนของตนเอง ศพของเขาตั้งอยู่ที่วัดใกล้บ้านคุณเพ็ญแข รอวันเผาในอีก3 วันข้างหน้า คุณเพ็ญแขสวมชุดกระโปรงสีดำสนิทก้าวลงมาตามขั้นบันไดวน หล่อนกำลังจะเดินทางไปที่วัดแห่งนั้นด้วยความช่วยเหลือจากคุณพกามาศ หักห้ามใจซะเถอะนะคะคุณสาม ในเทียนไปสบายแล้วล่ะค่ะ เหลือแค่เราที่ต้องมีชีวิตอยู่เพื่อชดใช้เวรกรรมกันต่อไป คุณพกามาศปลอบภรรยาคนที่สามของบ้าน มือเรียวอันมีแหวนทองสวมอยู่ครบทุกนิ้ว เอื้อมมากุมมือเรียวปานลำเทียนของผู้อ่อนวัยกว่าเอาไว้หลวมๆ แม้ไม่มีน้ำตาจะร่ำไห้ หากทว่าคุณเพ็ญแขกลับยังคงนิ่งเงียบเช่นเดิม ดูราวกับร่างไร้วิญญาณ ไม่มีชีวิตจิตใจ แต่ยังไม่ทันที่คุณพกามาศจะพาคุณเพ็ญแขก้าวพ้นห้องโถงใหญ่ไปด้วยซ้ำ รถยุโรปเปิดประทุนคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดเทียบตรงมุขประธานหน้าบ้าน ก่อนที่เจ้าสัวเจียงกับคุณโฉมอนงจะก้าวลงมา
คุณใหญ่ คุณสาม จะไปไหนกัน
เจ้าสัวเจียงถามเสียงกร้าว ฉัน คุณพกามาศก็มองชุดดำที่ตนเองและผู้อ่อนวัยกว่าสวมใส่
คุณจะพามันไปงานศพไอ้เทียนใช่ไหมฮะ
เปล่าหรอกค่ะ คือ คุณพกามาศอึกอัก สมองคิดหาคำพูดมาโกหกสามี แต่คุณเพ็ญแขกลับชิงเอ่ยขึ้นก่อนว่า ค่ะ ฉันจะไปงานศพเทียน ทำไมคะ แม้แต่คนที่ตายไปแล้ว เจ้าสัวก็ยังจะห้ามไม่ให้ฉันไปร่ำลาเขาเป็นครั้งสุดท้ายเหรอ น้ำเสียงของหล่อนเต็มไปด้วยความขมขื่น แววตาทั้งคู่ฉายชัดถึงความเจ็บปวด อนงว่า ไหนๆคนก็ตายไปแล้ว เจ้าสัวน่าจะให้คุณสามไปเคารพศพเขานะคะ จะได้อโหสิกรรมต่อกัน คุณโฉมอนงขอแทนภรรยาคนที่สาม เพราะถึงอย่างไรหล่อนก็ไม่ได้คิดอิจฉาริษยาคนไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรในจรูญพานิชกุลอย่างคุณเพ็ญแขอยู่แล้ว ตรงกันข้ามกลับต้องการหาพรรคพวกเพื่อต่อกรกับภรรยาใหญ่อย่างคุณพกามาศอีกด้วย
จากชีวิตคนธรรมดาที่มันโดดเดี่ยว รอบกายมีเพียงฉันคนเดียวไม่เหลือใคร ทุกค่ำคืนช่างเหน็บหนาวปวดร้าวไปทั้งใจ โลกนี้ช่างเดียวดายเหลือเกิน จนวันหนึ่งเธอเดินเข้ามา แรกสบตาก็รู้ว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาให้ หัวใจที่เคยมืดมนไร้แสงใด กลับสว่างสดใสเพราะเธอผู้เดียว เธอคือแสงนำทางให้ใจฉัน ปัดเป่าความมืดมน ให้หายไป อยากจะรักเธอไปทุกลมหายใจ โอบกอดเธอไว้ ตราบนานเท่านาน อยากให้เธอรู้ ไว้ ว่าชีวิตที่เคยอ้างว้างกลับมีความหมายเพราะเธอคนเดียว หากวันใดโลกมนมัวและสับสน ฉันจะเป็นคนนั้นที่ยืนเคียงข้างเธอ ไม่ว่าเส้นทางจะยาวไกลเพียงใด ใจดวงนี้จะรักแค่เธอคนเดียว เธอคือแสงนำทางให้ใจฉัน ปัดเป่าความมืดมน ให้หายไป อยากจะรักเธอไปทุกลมหายใจ โอบกอดเธอไว้ ตราบนานเท่านาน อยากให้เธอรู้ ไว้ ว่าชีวิตที่เคยอ้างว่างกลับมีความหมายเพราะเธอคนเดียว อยากให้เธอรู้ ไว้ ว่าชีวิตที่เคยอ้างว้างกลับมีความหมาย เพราะเธอคนเดียว